สวัสดีค่ะ อาลัย นักร้องดังถูกไฟดูดขณะกำลังแสดงโชว์สดบนเวที แห่อาลัย อายซาซากิ นักร้องดังบราซิลถูกไฟดูดเสียชีวิตในวัย 35 ปี ขณะกำลังแสดงคอนเสิร์ตอยู่บนเวที เพราะกอดแฟนคลับที่ตัวเปียก สื่อท้องถิ่นรายงานข่าวสุดสะเทือนใจนักร้องชาวบราซิล อายซาซากิ เสียชีวิตแล้วในวัย 35 ปี หลังถูกไฟฟ้าช็อตระหว่างการแสดงสดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมโซราในเมืองชารีโนโปลิส ประเทศบราซิล หลังจากแฟนคลับที่ตัวเปียกโชกขึ้นมาบนเวทีและกอดเขา การสัมผัสกันของทั้งคู่ทำให้สายไฟใกล้เคียงส่งกระแสไฟฟ้าที่แรงมาสู่ตัวนักร้องซาซากิ จนทำให้เขาเสียชีวิตทันที ด้านตำรวจชารีนกำลังสอบสวนเหตุการณ์นี้เนื่องจากยังไม่ชัดเจนว่าเหตุใดแฟนเพลงถึงตัวเปียกโชกแบบนั้น โรงแรมโซราได้ออกแถลงการณ์ในวันอาทิตย์ที่ 14 กรกฎาคมยืนยันว่าทางโรงแรมกำลังให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการสอบสวน แถลงการณ์บนอินสตาแกรมของโรงแรมกล่าวว่า เราทุ่มเทเต็มที่ในการให้การช่วยเหลือครอบครัวของเขา และดำเนินมาตรการที่จำเป็น เราขอยืนยันความมุ่งมั่นของเราในการให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อหาสาเหตุของอุบัติเหตุต่อไป โปรดช่วยส่งใจและให้กำลังใจครอบครัวและเพื่อนๆของอายซาซากิในช่วงเวลาที่ยากลำบากช่วงนี้ ขอบคุณทีนิวค่ะ